สวัสดีค่ะ นี่คือ EP 2 ทำไมจุดที่เพื่อนสามีจะต้องไปโรงพักเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วทำไมจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ไปต่อแล้ว ก็คือไม่ช่วยเหลืออีกต่อไปแล้ว อยากให้เขามีความกระตือรือร้นด้วยตัวของเขาเอง อยากให้เขามีโชว์สปิริตด้วยตัวของเขาเอง นั่นก็คือการรับผิดชอบในสิ่งที่ปัญหาตัวเองก่อ ไม่ใช่ให้คนอื่นเนี่ยที่จะมาดูแล รับช่วงปัญหานั้นต่อ และแก้ไขปัญหา ต้องมาเช็ด ต้องมาปัด ต้องมาอะไรให้ต่างๆ นานานะคะ EP นี้ต้องขออภัยหากพูดวนไปวนมา แต่ทนหน่อยนะคะ บางทีเนี่ย อาจจะมีความ ด้วยความดีเทลมันเยอะ พอดีเทลมันเยอะนี่ บางทีเรา มันมีสิ่งที่พูดได้กับสิ่งที่พูดไม่ได้ มันเป็นเส้นบางๆ ติดกันอยู่ บางทีพลอยก็ต้องคอนโทรลตัวเองที่จะไม่พูดสิ่งนั้นออกมา ถูกต้องนะคะ หวังว่าพี่ๆ สิเข้าใจในวิดีโอนี้เนาะ วิดีโอนี้บ่ได้สิจะมาโจมตีเพื่อนสามี แต่อยากมาพูดถึงข้อเสียแค่ว่าเรารักเพื่อนจนเกินไป สามีก็รักเพื่อนจนได้มานั่งเศร้า นั่งมาคิด นั่งมาทบทวนกับตัวเอง เพราะเหตุเกิดที่เรารักคนอื่นจนเกินไป ทีนี้สิมาเล่าให้ฟัง สิมาเล่าให้ฟังเด้อว่าจุดที่เพื่อนสามีนะคะ ลาวได้ไปโรงพัก มันเกิดจากอะไร หลังจากที่พวกเราเนี่ยไปตามเช็ดตามเมี้ยนตามทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้ว ไปจ่ายบิลค่ารีสอร์ทที่แกไม่ได้จ่ายมารอบแรก พลอยกับสามีต้องจกเงินส่วนตัวเนี่ย ที่เราเพิ่งจะได้รายได้จากลูกค้าที่เขามาพักห้องพักของเราอะ พลอยก็ต้องเอาเงินตรงนั้นนะคะ แทนที่จะเอาต้องไปจ่ายค่าบิลต่างๆ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าจิปาถะ ค่ากินค่าอยู่ แล้วจะต้องเอามารับผิดชอบในส่วนตรงเนี้ย มาใช้หนี้ในส่วนที่เราไม่ได้ก่อ ก็คือเพื่อนสามีเนี่ยไม่ได้จ่ายค่ารีสอร์ทตั้งแต่รอบแรกที่แกไปพักอยู่ พวกเราเนี่ยก็ต้องเอาไปใช้ให้ เนื่องจากป้ากับลุงพลอยทำงานที่นั่น เดือดร้อนมาถึงป้ากับลุงพลอย ที่เราไปจ่ายให้ก็เพราะว่าเราสงสารป้ากับลุงพลอยนะคะ เราคิดถึงจุดนี้ แต่เราไม่ได้คิดถึงเพื่อนของเราเลยที่เป็นฝรั่ง เพราะว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบ เราก็ไปจ่ายให้ ไปเคลียร์รอบแรก เขาก็ไปอยู่โรงแรมใหม่ ก่อนที่เขาจะไปโรงพักและไปนอนประเทศฮ่องกง อันนี้พลอยพูดตรงๆ เลยนะคะ แล้วรู้สึกว่าเสียใจ เสียใจกับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แล้วก็สงสารตัวเองด้วย สงสารสามีด้วย ที่เราต้องมานั่งพูด แล้วปัญหามันไม่ใช่ของเรา หลังจากนั้นทางรีสอร์ทก็เชิญออก เพราะว่าเราจ่ายเงินเขาไปหมดแล้ว รีสอร์ทเชิญออกนะคะ ก็ไปอยู่โรงแรมใหม่ พอไปอยู่โรงแรมใหม่ ก็ทำตัวแบบเดิม ทำตัวแบบเดิมยังไงก็คือ วันแรกมีเงินจ่ายเขา วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ไปลงบิลไว้ค่ะ เครดิตห้อง เวลาที่เราไปพักโรงแรมใช่ไหมคะ เราสั่งอาหาร เราสั่งเครื่องดื่ม ทุกสิ่งทุกอย่าง everything เราก็บอกเลขห้องเขา แล้วทางนั้นพนักงานก็จะเอาบิลมาให้เราเซ็น จึ๊กจึ๊กจึ๊ก แล้ววันเช็คเอาท์เราก็ไปเคลียร์ยอดนั้น ไอ้เพื่อนสามีก็ทำแบบนี้ค่ะ ทำไปลงแอลกอฮอล์ ลงเครื่องดื่ม ลงอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่าง คือเหมือนคนทำเหมือนแบบว่า เออ ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไรทางการเงิน ก็ทำแบบนั้น ทำแบบนั้น วันแรกอะมีจ่ายเขา วันที่ 2 ก็อ้างว่า โอ้ sorry ปัญหาทางด้านไอ้บัตรเครดิตอะของฉันอะมันมีปัญหา เดี๋ยวรออีกสักวันสองวัน เดี๋ยวน่าจะกดได้ ทางโรงแรมก็น่ารักมากๆ ก็ประนีประนอมมาจนถึง 3 4 5 วัน คือเขาต้องเคลียร์บิลยอดต่อยอดวันต่อวันถูกต้องไหม แต่ทางนั้นอ่ะเขาก็เห็นว่าเป็นลูกค้าเก่า เขาก็เลยให้ทำแบบนั้น จนเขาประนีประนอมประนีประนอมมา แล้วพวกพลอยไปรู้ได้ไงว่าเพื่อนสามีอยู่โรงแรมนั้น ก็คือเพื่อนสามีอ่ะส่งข้อความมาหาสามีตัวพลอยอะค่ะว่าเขาอยู่ที่โรงแรมนี้นะคะ สามีพลอยก็ไม่ได้ตอบอะไร แล้วก็โอเค โอเค อยู่โรงแรมใหม่แล้วน่าจะมีเงินนะคะ น่าจะมีเงินแล้วแหละ แต่ว่าไอ้เงินยอดที่เราไปจ่ายให้น่ะ ก็ยังไม่ได้เคลียร์เรานะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขากลับฟินแลนด์เขาน่าจะมีเงินให้เรานะ มีเงินให้เราแน่นอน เราก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะ ทีนี้มันมีปัญหาจุดไหนที่เรารู้แล้วเขาแจ้งตำรวจ จุดที่เขาเอากระเป๋า backpack อะค่ะ ใหญ่ๆอะนะคะ เอาไว้ที่โรงแรมป้าพลอย ที่ป้าพลอยทำงานอยู่ในเมือง ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันกับรีสอร์ทที่เขาไปอยู่ เขาก็ไปวางไว้ พอไปวางไว้ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลทำไมเอาไปวางไว้ พอไปวางไว้ปุ๊บ เขาก็ตัวเขาเนี่ยก็ไปอยู่โรงแรมใหม่ พอไปอยู่โรงแรมใหม่นะคะ ไปอยู่โรงแรมใหม่โดยที่ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรเลย ก็คือปล่อยจอยค่ะ ชุดนั้นเลย อยู่ทั้งอาทิตย์ชุดนั้น แล้วกระเป๋าก็ไม่ได้เอาไป คุณป้าพลอยก็เลยประสานงานทางรีสอร์ท ทางโรงแรมที่เพื่อนสามีไปอยู่อันใหม่ ขอโทษนะคะ มีลูกค้าชื่อนี้ชื่อนี้อยู่ไหม เขาก็บอกว่ามีค่ะ อ๋อ คนนี้ เขาก็ถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ คือคุณคนเนี้ยลืมกระเป๋าไว้ที่โรงแรมนี้ เดี๋ยวพอดีจะเอาไปให้ แล้วทางโรงแรมเขาก็เลยพูดว่าขอโทษนะคะ คือถามป้าพลอยมานะ ทางโรงแรมเนี่ย ขอโทษนะคะ คือพอดีว่ารู้จักอะไรเป็นการส่วนตัวกับผู้ชายคนนี้ไหม คือผู้ชายคนเนี้ยเขาไม่ได้จ่ายค่าห้องมารวมเป็นวันนี้วันนี้ แล้วก็ยังไม่รวมกับค่าเครื่องดื่มที่อีก <laughs> เยอะนะ สำหรับตัวพลอยบาท เงินบาทมันเยอะสำหรับตัวเรา แล้วก็มันเยอะ คุณป้าพลอยก็เลยตกใจ อ้าว โอ้ เข้าอีลูปเดิมอีกแล้ว เข้าทางเดิมอีกแล้ว คุณป้าพลอยก็เลยโทรมาหา ทางพลอย พลอยก็เลยได้มีการแจ้งสามี สามีก็เลย อยู่ไม่นิ่งแล้ว เพราะว่าโรงแรมนี้เขาไม่เหมือนโรงแรมที่อยู่ตอนแรก สามีพลอยไล่ยาวเลยค่ะ เมสเซจไปหาเพื่อนสามีไล่ไล่ตั้งแต่แรก เยอะมาก แล้วเขาตอบมาเป็นสติกเกอร์แบบ ตลกอะพี่ๆ แบบสติกเกอร์ขำแบบเนี้ยเขาก็ตอบมาแล้วเขาก็มีพิมพ์อะไรของเขาไปว่า เอ้ย ฉันลืมไปแล้วว่ากระเป๋าอยู่ไหนนั่นนู่นนี่ สามีพลอยก็เลยอธิบายว่าคุณไม่สามารถทำแบบนี้ได้ คุณจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าโรงแรม ซึ่งพวกเราไม่ได้สามารถที่จะช่วยคุณอีกแล้ว คุณต้องมีความกระตือรือร้นกับตัวคุณเองมากกว่านี้ เพื่อนสามีพลอยพูดมาว่ายังไงรู้ไหมคะว่า not your business ซึ่งมันแรงมากสำหรับตัวพลอยเอง และก็ถ้าใครฟังอะ ที่เป็นฝรั่งอะเขาก็จะรู้สึกว่า โอเค จบ not your business ก็ ทำนองว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณอะนี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณจะมายุ่งทำไมประมาณนั้น จากนั้นสามีพลอยคือ โอเค ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็คือจบ ก็คือสามีพลอยไม่ไปต่อคำว่าเพื่อนนะคะ ไม่ไปต่อสามีพลอยพูด คำเดียวเลย หลังจากนั้น รุ่งเช้าขึ้นมา วันที่ 23 พฤศจิกานั่นก็คือเมื่อวาน ทางโรงแรมมาตรการขั้นสุดแล้วก็คือให้โอกาสไปกดเงินให้โอกาสนั่นนู่นนี่แล้วไม่ค่ะ เขาไปน็อกน็อกห้องไปเคาะห้อง หลังจากนั้นเขาโทรเลยค่ะ 191 ให้มาเคลียร์ พอมาเคลียร์แล้วเหมือนเคลียร์ไม่ได้เหมือนทางนี้ก็ไม่มีเงินให้เขา เขาก็จะต้องเอาเจ้าตัวค่ะ ไปเลยค่ะ police station ค่ะ ไปที่โรงพักค่ะ พอไปที่โรงพัก เขาก็ยัง ไม่ได้ให้มาตรการนั้นที่ว่าจะเข้าห้องเลย เขาก็ให้นั่ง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 คุยอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ อยู่ตรงแถวแถวห้องสอบสวนอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ นั่งเพื่อที่จะให้โอกาสแล้วให้โทรหาครอบครัวหรือให้โทรหาใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนสนิท ว่าขอความช่วยเหลือให้จ่ายค่าโรงแรมแล้วทุกอย่างจะโอเค ทุกอย่างจะจบ เพราะว่าคุณจ่ายค่าบริการเขา ก็มีพอไม่รู้ไม่มีการโทรไม่มีการโทรแต่ที่เรารู้อะ วันทั้งวันของเมื่อวานอะไม่มีการโทรมาหาสามีพลอยเลย เพราะเนื่องจากว่าเขาก็น่าจะรู้สึกว่าเขาน่ารู้สึกไม่ดีกับเพื่อนเขารู้สึกไม่ดีกับเพื่อนคนนี้แหละก็คือสามีพลอยเพราะว่าสามีพลอยก็พูดไปเยอะเหมือนกันนะคะแต่พูดในสิ่งที่ถูกต้องนะคะเขาก็เหมือนรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีขอความช่วยเหลือ จากนั้น ป้ากับลุงพลอยใจไม่ขาดใจมันไม่ขาด โทรมาหาพลอยบอกว่า เดี๋ยวจะเอาข้าวเนี่ย ความสงสารเดี๋ยวจะเอาข้าวเนี่ย ข้าวกล่องสั่งข้าวกล่องเป็นข้าวผัดเอาไปให้เขาที่โรงพัก นะคะแล้วก็ พลอยก็เลย ทำใจ เออ ก็อ่ะโทรไป โทรเบอร์ไป แล้วก็คุยภาษาอังกฤษกับเขา น่าจะคุยรู้เรื่องกว่า ก็อยู่ป้าพลอยอะไรก็อยู่ในนั้น เราก็เลยถามเขาว่าตอนนี้คุณอยู่ไหน แล้วเสียงมันก้องๆอ่ะพี่ๆเราเสียงมันก้องปุ๊บเรารู้เลย เพราะตอนโทรไปครั้งแรกอะเสียงมันไม่ก้อง โทรไปครั้งที่สองเสียงมันก้อง เราก็รู้แหละอ่ะโอเค อยู่ในนั้นแหละ ห้องฝากขังนะคะ เอ้ยไม่อยากพูดไม่อยากใช้คำนี้เลย อยู่ในห้องฝากขังนะคะ พออยู่ในห้องฝากขังทีนี้เราก็ถามว่าแล้วในนั้นอ่ะคุณได้กินข้าวไหม เขาบอกว่าฉันไม่ได้กินข้าว ฉันหิวข้าวอ่ะแล้วคุณมีน้ำไหมหรืออะไร เขาบอกว่าฉันได้มีแค่น้ำหนึ่งขวด เออ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอามาให้น้ำหนึ่งขวด แล้วก็ไม่มีข้าวมีอะไร ซึ่งพอเราคุยตอนนั้นอะค่ะ ทุกคนคือแบบลุงพลอยอะค่ะ แกเป็นคนสูบบุหรี่ แล้วแกได้ทราบมาก่อนหน้านั้นว่าก่อนที่เพื่อนสามีพลอยจะมาที่โรงพักอะเพื่อนสามีพลอยอะเขาเดินเก็บก้นบุหรี่ที่สูบที่ผู้คนอะในโรงแรมเขาสูบแล้ว แล้วเอาไว้อะค่ะ เพื่อนสามีพลอยเดิน เดินแล้วก็เก็บก้นบุหรี่ของลูกค้าในโรงแรมมาสูบต่อ ซึ่งตอนนั้นน่ะพลอยมีความรู้สึกแบบเออสงสารนะพี่ๆสงสารแล้วก็แบบ โห ชีวิตคนเราอ่ะมันขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าเขาทำตัวเขาเอง บางทีก็กลับคิดขึ้นมาว่าเขาทำตัวเขาเอง เขาทำตัวเขาเอง คิดไปอีกแบบนึง ชีวิตคนเรามันจะอนาถขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นที่แบบว่าเราไปเดินเก็บก้นบุหรี่ของคนอื่นมาสูบต่อ แล้วพอสามีพลอยฟังใช่ไหมคะ สามีพลอยก็แบบ คือเรารู้แหละว่าเขาเสียใจ สามีพลอยก็เสียใจ แต่ด้วยความเขาเป็นลูกผู้ชายอะบางทีเขาเหมือนไม่แสดงอะพี่ๆแต่พลอยรู้อะค่ะว่าเขาคิดมากเหมือนกัน เวลาที่พลอยเดินออกก็เดินเข้าเดินออกห้องเนี้ยค่ะ บ้านคุณยาย ก็เห็นเขานั่งแล้วก็ซีเรียสแล้วเขาก็เปิดดู chat message ของเพื่อนเขาที่สิ่งที่เขาพูดไปเขาถูกต้องไหมอะไรเงี้ยเขาก็ทบทวนตัวเองนะมีพลอยอะแต่เพื่อนสามีพลอยอะค่ะ ณวันที่ไปอยู่ที่โรงพักก็ไม่ได้ message มาหาสามีพลอยเลย มีแต่พลอยเนี่ยค่ะ กับพวกลุงโทรไป หลังจากนั้นคุณลุงพลอยก็เลยบอกว่าลุงเข้าใจเวลาคนที่สูบบุหรี่แล้วมันไม่ได้สูบอะความรู้สึกมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงลุงเข้าใจอ่ะนะคะ ลุงพลอยก็พูดอย่างนั้นเนาะอ่ะพลอยก็แล้วแต่ลุงก็แล้วกันเนาะแต่ว่าพลอยก็เกรงใจสามี เนื่องจากสามีก็ไม่ได้อยากช่วยเหลือแล้วอะไรเงี้ยพลอยก็โอเคเกรงใจเขาเราเลยบอกว่าให้คุณลุงกับคุณป้าพลอยถ้าอยากช่วยเขาอะก็คือรับช่วงต่อไปเลยคุณลุงกับคุณป้าพลอยก็เลยด้วยคุณป้าพลอยอะไม่เห็นด้วย คือคุณป้าพลอยก็ห้ามสามี คือคุณลุงพลอยว่าอย่าเลย เขาน่าจะมีการจัดการปัญหาของเขาที่ดีกว่านี้ หรือเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้ ลุงพลอยก็ไม่ยอม อ่ะ โอเค ก็เลยสั่งข้าวกล่องนะคะ ที่เป็นข้าวผัดอะเอาไปให้เขาอยู่ที่โรงพัก ก็ไม่ได้พูดอะไรกันนะ ป้าพลอยก็เลยเอาขึ้นไปให้นะทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจ ตรวจตรวจตรวจโอเค แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ถามประมาณสักสองคำสามคำว่า เออคุณเป็นอะไร ป้าพลอยก็เลยบอก อ๋อ เป็นพนักงานทำงานโรงแรม เคยดูแลเขา ก็สงสารเขาอะไรก็เลยเอาข้าวมาให้เขา เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า พอจะรู้การติดต่อของญาติหรืออะไรได้ไหม ป้าพลอยก็เลยพูดกับเจ้าหน้าที่ว่า ให้เขาติดต่อญาติเขาเองเลย เพราะว่าเขาก็มีอินเทอร์เน็ต เขาสามารถโทรญาติเขาโทรอะไรของเขาได้หมด อ่ะนะคะ ป้าพลอยหลังจากนั้นเอาข้าวให้เขาเนี่ย พอเอาข้าวให้เขาปุ๊บ พอเอาข้าวให้เขาแล้วเนี่ย เขาก็ทำเหมือนแบบ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีการขอบคุณไม่มีอะไรเลย ซึ่งตอนนั้นป้าพลอยรู้สึกแบบ โอ้ ถ้าไม่ได้อยู่ในนั้นนะ มีสิทธิ์ได้ด่า เขาเหมือนแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆ แล้วก็ทำกิริยาที่ไม่น่ารักนะ แล้วก็เหมือนพูดกับสามีพลอยด้วยแบบ not your business อะไรเงี้ย มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ฉันแก้ไขปัญหาตัวเองได้ จริงๆอ่ะ ปัญหามันไม่เคยได้รับการแก้ไขเลยนะคะ อ่ะ พูดแค่นี้เนาะ หลังจากนั้นพวกเราก็กลับบ้าน กลับบ้าน ณ วันนี้นะ ณ วันนี้ ตอนนี้วันที่ 24 พฤศจิกาพลอยมานั่งทำคลิป ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 ประมาณช่วงบ่าย 1 ทางเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ทางเจ้าหน้าที่ ขออภัย ทางเพื่อนสามีวิดีโอคอลมา อ่ะ สามีตกใจเลย ช่วงนั้นอ่ะพลอยก็ไม่ได้อยู่บ้านพลอยออกไปทำผม เจ้าหน้าที่โทรมาทางเจ้าหน้าที่เขาขอคุย น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางโรงแรม เพราะว่าใส่ยูนิฟอร์ม แบบยูนิฟอร์มเหมือนโรงแรม สามีพลอยพูดนะ ทีนี้มาสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย หลังจากนั้นเพื่อนสามีเอาโทรศัพท์วิดีโอคอลให้เจ้าหน้าที่ให้คุยกับสามีพลอย ทางเจ้าหน้าที่เขาอะค่ะ ก็คุยกับสามีพลอยว่าคุณอยู่บุรีรัมย์ไหมอ่ะสามีก็บอกอ่ะอยู่นั่นนู่นนี่ คุณพอจะจ่ายค่าโรงแรมให้ได้หรือไม่ ซึ่งสามีพลอยก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งท้ายที่สุดแล้วก็คือบอกไม่ได้ เพราะว่าฉันน่ะเคยไปจ่ายค่ารีสอร์ทแบบเนี้ยให้เพื่อนของฉันมาแล้ว ณ ตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันพอแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว แล้วก็อย่ามาติดต่อหาฉันอีก แล้วฉันรู้สึกว่าอยากให้เขาได้รับการแก้ไขปัญหาตัวของเขาเอง ซึ่งสามีพลอยพูดแบบนั้นเลยค่ะ แล้วทางเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาก็เลยอ่ะโอเค เพื่อนสามีพลอยก็เลยอ่ะดึงโทรศัพท์มา แล้วก็สามีพลอยก็เลยพูดไปยกใหญ่เลย <laughs> อันนี้ก็ <laughs> พูดยกใหญ่เลยเหมือนกันสามีพลอยพูดว่า คุณไม่สามารถทำแบบนี้ได้ แล้วฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้น แต่คุณก็ไม่ฟังฉันเลย เขาก็สามีแล้วเพื่อนสามีพลอยก็เลยพูดแค่ว่าฮึฮึอย่างเงี้ยแบบเหมือนเสียอารมณ์ค่ะฮึฮึฮึอะไรเงี้ยโดยที่ไม่พูดอะไร สามีพลอยเลยบอกอ่ะงั้นคุณก็เรียนผูกคุณก็ต้องเรียนแก้ด้วยตัวของคุณเอง แก้ไขปัญหาตัวคุณไป ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับฉันแล้วความเป็นเพื่อนอ่ะคุณได้ทำลายบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว ในเมื่อฉันอยากให้ความช่วยเหลือกับคุณ แต่คุณมาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของพวกเราเรา เดี๋ยวเขาแก้ปัญหาเองอ่ะก็ให้เขาแก้ไปนะคะ นั่นแหละค่ะ ณ ตอนนี้วันที่ 24 สามีพลอยถามว่าแล้วคุณอ่ะแล้ว you อ่ะติดต่อเพื่อนของคุณอยู่ที่ฟินแลนด์ไหมหรือติดต่อใครไหม family อะไรเงี้ย ครอบครัว เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อใครเลยอ้าวแล้วคนอื่นไม่ให้รับการช่วยเหลือ ที่คนอื่นหรือครอบครัวไม่ได้ให้รับการช่วยเหลือ เพราะอะไรพี่ๆรู้ไหม เขาซื้อตั๋วกลับให้ตั้งแต่วันที่ 7 แล้ว ซื้อตั๋วกลับจากกรุงเทพไปลงที่เฮลซิงกิอยู่ที่ฟินแลนด์ แล้วก็ต่อจากเฮลซิงกิไอในเมืองหลวงค่ะ ไปที่โอลูนะคะไปที่เมืองที่เขาอยู่ เขาซื้อตั๋วให้เรียบร้อยแล้วทางครอบครัว support ดีมาก แต่ไอทางเนี้ย หลงหลงลืมลืมหรือไม่อยากกลับ หรือมีเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ ไม่บินตั้งแต่วันที่ 7 จนปล่อยให้ ตั๋วไอ้นั้นอะเสียเงินทิ้งเฉยๆเลย แล้วพลอยอะมีการคาดเดาไว้แล้วว่า ครอบครัวก็น่าจะไม่ช่วยเหลืออีกแล้ว เพราะทำตัวแบบนี้ ในที่สุดพลอยก็ได้แพ้เสียงในหัว <laughs> ที่ใช้คำพูดนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่มันโยงมาถึงพวกพลอยไงก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการโทรมาถามว่าขอความช่วยเหลือได้ไหม คุณต้องจ่ายค่าห้องนี้นี่นี่เขาไม่มีจ่ายเขาไม่มีเลย ไม่มีเลย แล้วสิ่งที่น่าอนาถใจที่สุดเท่าที่พลอยได้ยินมาก็คือ โดนจับเข้าห้องฝากขัง แล้วก็ไปเก็บบุหรี่ตามเนี่ยมาสูบของคนอื่นนะคะ ที่เขาทิ้งแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมาก ๆ เลยอะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะพี่ๆไออันเนี้ยพลอยพยายามที่จะไม่ข้ามไปนะ เพราะพี่ๆอ่ะบางคนคอมเมนต์มาว่าพลอยพูดวนไปวนมาโอเคพลอยจะพยายามข้ามไปข้ามข้ามไป ข้ามจุดจุดบางจุดที่พลอยไม่อยากพูดข้ามไป จะพูดเอาที่แบบว่ามันพอจะเรียบเรียงได้นะคะ รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ขอโทษพี่ๆนะคะ เพราะว่า พยายามที่จะ keeping อันไหนที่เราควรพูดไม่ควรพูดนะคะเอท้ายที่สุดก็คือ overstay ก็คืออยู่เกิน วีซ่าอยู่เกิน ก็คือปรับ โดนปรับวันละ 500 บาท ไม่เกิน 20,000 บาท อันนี้คือกฎหมายที่อ่านล่าสุดเลยนะ แล้วขาจะออกนอกประเทศอ่ะ คุณก็ต้องไปผ่าน ตม. ตม.ก็จะต้องดำเนินการ คุณก็ต้องไปชำระเงิน ถ้าคุณไม่ต้องชำระเงิน คุณก็ต้องตามกฎหมายอะค่ะ ก็ต้องโดนเรียกหรืออะไรสักอย่าง ก็นั่นแหละเนาะ เหนื่อยนะพี่ๆ เหนื่อยเอาจริงอะ วิดีโอนี้พลอยพยายามที่จะพูดให้มันได้ครบ แต่มันก็ไม่หมดหรอก ไม่หมดก็พูดเอาที่แบบว่าสำคัญสำคัญละกัน ตอนนี้นะ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกา พลอยมานั่งพูดนี้ ก็คือเพื่อนสามีก็ยังอยู่ที่โรงพัก แล้วก็อยู่ในห้องฝากขัง แล้ววันนี้ก็ยังไม่มีใครเอาข้าวไปให้ ซึ่ง ณ ตรงนั้น ลุงกับป้าพลอยก็น่าจะทำ แต่ว่าสามีพลอยคือใจเด็ดมาก พลอยไม่คิดว่าเขาจะใจเด็ดได้ขนาดนี้ เพราะเขาเป็นคนที่ขี้สงสารคน แล้วพอมาเจอแบบเนี้ย แล้วเขาก็โดนคำพูดของเพื่อนสามีที่พูดกับเขาวันนี้ด้วยนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาคงจะถอดใจแล้วแหละ สามีพลอยก็คงจะถอดใจละ พลอยก็ไม่กล้าที่จะไปถามอะไรมากมายเนาะ แต่เราก็รู้แล้วแหละว่าสามีก็ถอดใจ ถอดใจว่าแบบ ฉันไม่อยากจะช่วยเหลืออีกแล้วอะไรเงี้ย ให้เขาแก้ไขปัญหาเอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่อีโก้ก็น่าจะสูงอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มาพูดคุยกันวิดีโอนี้ 20 นาทีเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ หวังว่าพี่ๆจะได้รับสารอะไรที่จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย พลอยถึงบอกว่า อย่ารักใครมากกว่าตัวเองนะคะ เพราะว่าพวกเราอะใจดีกับเพื่อนมากจนเกินไป จนทำให้บางทีอะเราสองคนก็มีปัญหากันเหมือนกัน ว่าไอเราอะก็ใจดี เราก็อยากช่วย แต่สามีก็แบบว่า เธอฟังฉันนะ พวกเราช่วยเขาได้ แต่พวกเราอะเรื่องเนี้ยถ้ามันใหญ่เกินไปสำหรับเรา เราก็ไม่สามารถช่วยได้ แล้วถึงว่า ถ้าฉันช่วยไปแล้ว ฉันช่วยเขาไปแล้ว แต่เขาก็ยังจะไปทำตัวแบบนั้น แล้วเขาออกมาจาก พอเขาฟรี โอเค มีคนมาจ่ายค่าห้องให้ฉันแล้ว ฉันสบาย ฉันก็ไปทำกับโรงแรมอื่นอีกแบบนั้นเช่นเคย ซึ่งเขาไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ตัวของเขา แล้วเวลาที่สามีพลอยบอกว่าเดี๋ยวตำรวจก็มาจับคุณอะไรเงี้ย คุณอยู่ overstay เดี๋ยว ตม.ก็มาหาคุณ เขาก็บอกว่า ฉันรู้มันจะต้องเป็นแบบนั้น นี่คือคำพูดของเขา ฉันรู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น โอเค งั้นคุณก็ยินยอมที่จะให้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ดำเนินการอะไรต่างๆ โดยที่ไม่อยากให้พวกเราเข้าไปยุ่ง โอเค EP นี้ถือว่าจบ ไม่ได้มาขายเพื่อนหรือไม่ได้มาพูดในสิ่งที่มัน negative หรืออะไร แต่มันเกี่ยวข้องกับพวกพลอยโดยตรง 100% ค่ะ นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ติดต่อมา ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ ก็พูดได้เท่าที่พูด แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วมาอัปเดตกัน ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวอีก พลอยจะมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับฟังกันนะคะ พี่ๆค่ะ ก็หวังว่าพี่ๆจะได้อะไรในวิดีโอนี้ไปไม่มากก็น้อยเนาะ ผิดพลาดประการไหนขออภัยมา ณ ที่นี้ อาจจะพูดเรียบเรียงไม่เพอร์เฟกต์ แต่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุด อย่าโกรธกันนะคะ ก็ EP นี้ก็ลากันไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ